สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง PJ_UNZIP วันนี้ผมก็จะมารีวิวเปรียบเทียบกล้อง Outdoor Camera กันนะครับของ Xiaomi 2 ตัวนะครับระหว่าง Mi Wireless Outdoor Camera 1080p นะครับกับ Wireless Outdoor Camera AW300 นะครับตัวนี้ 2K นะครับ เรามาดูกันว่าตัวไหนดีกว่าแย่กว่ายังไง เดี๋ยวผมจะเล่าแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับ แบบเทียบกันหมัดต่อหมัดนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ มันข้อดีนะครับ คือมันเป็น True Wireless 100% นะครับ ตัวนี้ก็คือมีแบตในตัวเราสามารถเอาไปแปะตรงไหนก็ได้ในบ้าน โดยที่ไม่ต้องเดินสายไฟอะไรเลยนะครับ แต่ว่ามันใช้โดดๆไม่ได้นะครับ มันมากับ receiver ครับ เขามักจะขายคู่กันเป็นกล่องนะครับ ไอ้ receiver เนี่ยเราก็ ต้องเสียบสายแลนหรือว่าใช้ต่อ Wi-Fi ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้เสียบสายแลนดีกว่า มันจะนิ่งกว่าเสถียรกว่านะครับ แล้วเราก็สามารถใส่เมมหรือ เสียบ thumb drive ตรงนี้เก็บข้อมูลได้นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมต่อไอเนี้ยเข้ากับไอตัวนี้ไป อันนี้ตัวหนึ่งสามารถต่อกล้องได้ 4 ตัวนะครับ ข้อดีของที่มันมี receiver คืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือสมมุติเวลามีคนมาขโมยกล้องเราไปเนี่ย สมมติมีโจรมาขโมยกล้องเราไป ขโมยกล้องไปปุ๊บ เขาขโมยไปได้แต่กล้องครับ แต่ว่าไฟล์ footage ที่ถ่ายหน้าโจรที่เห็นหน้าโจรเนี่ย เขาไม่ได้เอาไป เพราะว่าข้อมูลจะเก็บอยู่ใน receiver เราก็จะสามารถรู้ได้ครับว่าโจรเป็นใคร ตัวเนี้ย ดูสเปคแล้วอาจจะว้าวกันนะครับว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะต่อตรงไหนก็ได้แบบกล้อง wireless แล้วแบตอยู่ทนตั้ง 3 เดือน เอาจริงๆนะครับ เรื่องจริงมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้นครับ คือใช้จริงๆอ่ะ เวลาอัดนะครับ มันอัดได้แค่ครั้งละ 10-15 วินาทีเองครับ แล้วมันก็จะทิ้งช่วงไปประมาณ 1 นาที แล้วมันก็จะค่อยอัดต่ออีก 10-15 วินาที แล้วแต่เราจะตั้งนะครับว่าเรา ตั้งอัดไว้ 10 วิหรือ 15 วิ ยิ่งเราตั้งอัดไว้ 15 วิเนี่ยแบตจะยิ่งหมดเร็ว ผมยกตัวอย่างครับ สมมุติว่าเราเอาไปติดที่หน้าประตูรั้วบ้านเราเงี้ย แล้วแบบมีโจร มากำลังไข ประตูรั้วบ้านเรา โจรใช้เวลาไข 45 วิ มันจะอัดแค่ 15 วิแรก เราก็จะเห็นแค่โจรไข แต่พอหลังจาก 15 วิแรกปุ๊บ โจรเข้าบ้านไปแล้ว เราไม่เห็นครับว่ามันเข้าบ้านไปตอนไหน แบบนั้นประมาณนั้นนะครับ คือ มันเสียตรงเนี้ยครับ มันกลัวเปลืองแบตไปอะผมว่า และเรื่องแบตที่เขาเคลมบอกอยู่ได้ 90 วันหรือ 3 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็น มันไม่ใช่อ่ะครับเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าติดในห้องที่แบบแทบไม่มีใครเข้าไปเลยอ่ะนานๆนานๆจะมีคนผ่านมาสักทีอ่ะผมว่าอ่ะได้เกือบอยู่ได้เกือบ3เดือน แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาไปติดแบบที่เราใช้งานจริงอ่ะแบบติดหน้าบ้านหรือติดอะไรที่แบบมีคนเดินผ่านไปผ่านมามีรถผ่านไปผ่านมาบ่อยๆอ่ะคือ ประมาณเดือนนึงแบตก็หมดแล้วครับแล้ว เวลาเสียบทีสมมติเอาไปติดข้างบนเงี้ยโอ้โหเวลาเราจะชาร์จทีก็ต้องแกะลงมาชาร์จโอ้โหผมว่าก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับตัวนี้ข้อเสียไอ้ตัวนี้อีกอย่างนะครับบางที ผม ใช้มาน่าจะปีกว่าๆผมเคย ดูไม่ได้อยู่ประมาณ 3-4 ครั้งครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันเสียหรือมันอะไรคือเปิดปุ๊บ มันก็ please retry again อะไรเงี้ยก็คือวันนั้นทั้งวันก็ดูไม่ได้แต่อีกวันหนึ่งก็ดูได้ปกติแล้วบางทีผมมี2กล้องใช่ครับบางทีรูปกล้อง1กับกล้อง2ก็ซ้ำกัน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะว่าอะไรบางทีมันอาจจะ error แล้วพอมันอัปเดตเองมันก็หายอะไรเงี้ยมันก็มีเออบ้างอะไรประมาณนี้ครับถ้าไม่ใช้อะไรมาก ก็โอเคครับผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับดูอะไร real time มากกว่าครับเหมือนกับ เอาไว้ส่องหน้าบ้านดู เวลา Grab มาส่งอาหารอะไรเงี้ยเราเอาไว้ส่องดู Grab ว่าให้ Grab วางไว้ตรงนี้นะหรือมีไปรษณีย์มาส่งของแบบ ไปรษณีย์โทรมาแล้วก็ดูแบบอ่ะวางไว้ตรงนี้นะแบบดูแบบ real time อะไรเงี้ยผมว่าอย่างนี้พอไหวอยู่ครับตัวนี้ที่ดีกว่าไอ้เจ้าตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้มุมมองกว้างกว่าหน่อยครับ มุมมองตัวนี้จะ120องศาตัวนี้จะได้แค่ประมาณ100องศานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าต่างกันประมาณไหน อันนี้ในรูปนี้จะเป็นรูปที่ผมติดใน เต็นท์ที่ผมเลี้ยงต้นไม้นะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับคือตากแดดอะไรยังไงก็ได้มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามันคงไม่ค่อยใช้งานหนักนะครับมันเน้นประหยัดแบตจริงๆถ้าเกิดว่า Xiaomi มันอัปเดตให้แบบเสียบสายได้แล้วก็ เซตให้อัดตลอดเวลาได้อะผมว่าตัวนี้มันจะ work ขึ้นมาทันทีทันใดเลยครับแต่ว่า มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้มันทำให้ เราอัดติดต่อกันไม่ได้มันอัดแล้วมันขาดตอน ผมเรียกว่ามันใช้งานได้ไม่จริงครับตัวนี้ผมว่า ไม่ควรซื้อครับตัวเนี้ย ผมยังเสียดายตังค์จนถึงทุกวันนี้เอาจริงๆอ่ะมาดูตัว AW300 กันบ้างดีกว่าตัวนี้นะครับตัวที่อัดได้ตลอดเวลาแบบ กล้อง Security Camera ที่มันควรจะเป็นครับมันควรจะเป็นอย่างนี้มันควรจะตัดอัดได้ตลอดเวลาแบบนี้ แล้วตัวนี้นะครับมันก็มีไฟ LED นะครับพร้อมเสียง alarm ด้วยมีเซ็นเซอร์แบบเวลาตอนกลางคืนเงี้ยหรือตอนกลางวันก็ได้มีใครเดินผ่านในจุดที่เราตั้งไว้นะฮะมันก็จะแบบมีไฟส่องแล้วก็ alarm มีเสียงตืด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 เดี๋ยวผมทำให้ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับตัวอย่างประมาณนี้ฮะ เห็นไหมฮะ แล้วตัวนี้ก็จะมีเสารับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีนะครับ เราก็สามารถเปิดไฟ manual ส่องดูตอนกลางคืนเองได้นะครับอินฟราเรดตัวนี้เขาเขียนว่าเป็นอินฟราเรด full color แต่ผมลองจริงๆแล้วอ่ะ จริงๆมันเป็นอินฟราเรดธรรมดาครับ แต่ว่าพอเราเดินผ่านเนี่ย ไอไฟ IR ตรงนี้จะติดขึ้นมาให้สว่าง พอสว่างปุ๊บอินฟราเรดก็จะตัดแล้วก็จะกลายเป็นรูปสีปกติ เพราะว่าไฟมันสว่างพอที่จะเห็นสี แล้วพอไฟ LED ตัดเหมือนเดิมมันก็จะกลับกลายเป็นอินฟราเรดเหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมให้ดูตามนี้ครับ ส่วนข้อเสียไอ้ตัวนี้นะครับ ที่ผมเสียดายคือมุมมองมันแคบไปหน่อยครับ อย่างที่ผมให้ดูภาพเมื่อกี้100องศาผมว่ามันน้อยไปนิดหนึ่งถ้า110ก็น่าจะยังดีกว่านี้นะฮะแล้วก็ข้อเสียตรงข้ามกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับ คือ ถ้ากล้องหาย ไฟล์ที่อัดก็หายไปด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สมัครใช้คลาวด์ของทาง Xiaomi นะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะ เก็บเมมตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ มันจะเก็บเมมไว้ตรงนี้ คือถ้าเกิดว่าคนขโมยกล้องไปอ่ะ ก็คือเมมเราก็จะหายไปด้วยเลย ตรงนี้ก็คือข้อเสียที่มีเมมติดที่ตัวเครื่องนะฮะ และตัวนี้นะครับก็จะข้อเสียอีกอย่างของมันก็คือตัวเวลามันทำงานเครื่องมัน จะค่อนข้างอุ่นๆนะครับ แต่ยิ่งถ้าโดนแดดนะครับ ก็จะออกไปแนวร้อนๆเลยละครับ เพราะว่า มันน่าจะใช้ไฟเยอะมากกว่าไอ้ตัวนี้พอสมควร เพราะว่ามันก็ มีฟังก์ชันอะไรเยอะกว่าพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าแลกกันไปนะครับ อันนี้อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมติดใจคือตัวนี้มันปิดอินฟราเรดไม่ได้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจ อย่างไอ้ตัวเนี้ย มันปิดอินฟราเรดได้ ผมก็พอเข้าใจแหละทำไมมันปิดอินฟราเรดได้ เพราะมันกลัวเปลืองแบต แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ถึงมันจะเสียบไฟก็เหอะ แต่ว่ามันก็ควรจะมีปิดอินฟราเรดให้หน่อยไหม เสียดายครับ บางทีผมก็อยากปิดอินฟราเรดเหมือนกัน เวลามันเปิดอินฟราเรดมันจะปึ๊บอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะตกใจได้นะครับ บางทีคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เรามาสรุปกัน ถ้าเน้น security จริงๆอ่ะ ผมแนะนำไอ้ตัวนี้มากกว่าครับ คือยอมลงทุน เดินสายไฟหน่อยดีกว่าครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยสายไฟที่เขาให้มานะครับ ก็จะ ยาวประมาณ 3 เมตรนะครับ จะเป็นตัวแบบนี้ เป็น 3 เมตรแบบนี้ อันนี้ก็จะเสียบกันประมาณนี้เลยครับ ถ้าเน้น Security อ่ะผมเชียร์ตัวนี้มากกว่า ตัวนี้ผมว่าเอาไว้แบบเป็น gadget เล่นสนุกขำๆครับ เพราะตัวเนี้ย มันตอบโจทย์มากกว่าครับตัวนี้มันอัดได้ตลอดเวลาแล้วมันก็ดูมันเสถียรกว่าจริงๆฮะใช้มานี่แทบไม่มีปัญหาเลยนะครับตัวนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ผมว่าปัญหามันเยอะไปหน่อยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไรเหมือนกันไม่ค่อยปลื้มครับตอนนี้ ทุกวันนี้ผมเอาไว้ ส่องเครื่องทำน้ำแข็งว่าเปิดหรือยัง บางทีผมนอนอยู่ชั้นล่างเงี้ยแล้ว สั่งเปิดเครื่องทำน้ำแข็งแล้วบางทีแบตเครื่องทำน้ำแข็ง Fingerbot มันหมดอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เปิดใช่ไหมฮะบางทีก็รอขึ้นไปเอ้า ไม่หมดไม่เปิดนี่ก็เซ็งก็เลยเอาอันเนี้ยไปวางไว้ดูว่ามันเปิดเปล่า ถ้าไม่เปิดก็สั่งใหม่ถ้าไม่เปิดจริงๆก็ค่อยเดินขึ้นไปเปิด มันคือหน้าที่ของกล้องเนี่ยครับตอนนี้เสียดายตังค์ครับไม่ต้องซื้อจริงๆ ประมาณนี้แหละครับ ที่สำคัญครับ เรื่องราคา ตัวนี้นะครับ ราคาทั่วไปอยู่ประมาณ 1,390 อะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าช่วงลดราคาพิเศษพวก9เดือน9 10เดือน10อะไรประมาณนี้ก็จะ เหลือประมาณ 1,000 ถ้วนอะไรเงี้ยครับหรือว่า900ปลายๆอะไรเงี้ยลองหาดูได้นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ เขาส่วนมากจะขายแพ็คคู่นะครับแพ็คก็ 2,500 ครับ หรือถ้าลดราคาผมเห็นเคยถูกสุดก็ประมาณ 1,800 1,900 2,000 อะไรประมาณเนี้ยครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Hey Google Turn on Ice Maker.
Sure, turning on ice maker.